สวัสดีครับพบกับ เอ็ม Freestyle นะครับในวันนี้ก็เป็นอีกพระอีกหนึ่งรุ่นครับของหลวงพ่อทองสุทธสีโลแห่งวัดบ้านไร่นะครับเหรียญรูปเหมือนรุ่นห้าแชะนะครับซึ่งมีพิธีพิธาภิเษก ไปเมื่อวันที่สามสิบพฤศจิกายนปีสองห้าหกสี่นะครับโดยมีหลวงพ่อทองวัดบ้านไร่หลวงปู่บุญมาสำนักสงฆ์ เขาแก้วทองพระมหาสุรศักดิ์วัดประดู่หลวงพ่อช้างวัดฉุกเฉินและพระอาจารย์เลี้ยงวัดจอมเกต ปลุกเสกนะครับเดี๋ยวรายการหลักๆจำนวนการสร้างต่างๆเดี๋ยวผมขึ้นให้ดูนะครับจำนวนการสร้างเขาอยู่ที่แปดร้อยห้าสิบลังนะครับในรายการมีถึงหกสิบเก้ารายการนะครับก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาดูเหรียญแถมยกลังก่อนครับเหรียญแถมยกลังเหรียญแรกมีจำนวนสามเหรียญนะครับเหรียญแรกจะเป็นเนื้อเงินครับเอ้ยจะเป็นเนื้อนวโลหะ นวะหน้ากากชุบทองนะครับ เนื้อนวะหน้ากากชุบทองอย่างนี้นะครับ เนื้อนวะหน้ากากชุบทอง แต่ละเหรียญแต่ละโค้ดในต่อโค้ดไม่เหมือนกันเดี๋ยวมาดูความกว้างของเหรียญครับ ความกว้างของเหรียญอยู่ที่ประมาณ สามเซนติเมตรนะครับสามเซนติเมตรนิดๆนะครับ สามจุดหนึ่ง นะครับส่วนความ ยาวนะครับอยู่ที่ สาม จุด ประมาณ สามจุด แปด สามจุดเก้า เซนนะครับ ส่วนเหรียญของอันนี้เป็นเนื้อนวะแถมยกลังแถมยกลังอีกหนึ่งเหรียญก็จะเป็นเนื้อ อัปปาก้านะครับเนื้ออัปปาก้าลงยาแดงหน้ากากชุบทองไอ้หน้ากากทองทิพย์นะครับต่อโค้ดชัดเจนนะครับและองค์ท้ายจะเป็นเนื้อทองแดงนะครับทองแดงหน้ากากทองทิพย์ลายเสือนะครับเดี๋ยวเรามาดูของรายการลุ้นเนื้อนะครับรายการลุ้นเนื้อเพื่อนๆพี่เนี่ยช่วยผมปิดไปโอ้โหแป๊บเดียวหมดนะครับไม่เกินไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงหมดประมาณสามสิบนาทีหมดแล้วเสียเวลาแกะนะครับหนึ่งลังการันตีเนื้อเงินสี่เหรียญนะครับเดี๋ยวมาดูของเนื้อเงินของเพื่อนๆพี่ที่ได้ไปก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวมาให้ดูครับขออนุญาตเพื่อนๆพี่ที่ปิดไปแล้วกัน เนื้อเงินเหรียญแรกนะครับเนื้อเงินเหรียญแรกคือเป็นเนื้อเงิน ซาตินนะครับรายการที่เจ็ดนะครับ เนื้อเงินซาตินหมายเลขเก้าเจ็ดนะครับนี่ครับเนื้อเงินซาตินโอ้โหดูครับ ชัดทุกอนูเป็นเหรียญที่น่าเก็บอีกอย่างยิ่งครับ หลวงพ่อทองสุทธสีโลอายุวัฒนมงคลหกรอบนะครับ อันนี้เป็นเนื้อเงินซาตินลงยาจีวรพื้นเหลืองนะครับ <coughs> ส่วนเหรียญต่อไปครับเหรียญต่อไปเดี๋ยวผมขออนุญาตพี่ได้เนื้อเงินอีกหนึ่งนะครับพี่ท่านเนี้ย มาปิดแค่สามรุ่นนะครับได้เนื้อเงินไปหนึ่งนะครับ แล้วก็ได้แจกฟรีอีกหนึ่งด้วยขอดูเนื้อเงินเนื้อเงินนะครับขอดูเนื้อเงินพี่แกแป๊บนะครับ <coughs> เนื้อเงินของแกเนี่ยจะเป็นลงยาเต็มนะครับ เป็นเนื้อเงินนี่ครับนี่ครับเนื้อเงินครับลงยาจีวรลงยาชมพูพื้นขอบชมพูนะครับหมายเลขหกแปดโอ้โหได้เลขสวยด้วยนะครับอันนี้เป็นเนื้อเงินรายการที่สองนะครับของแกลงยาพื้นเต็มนะครับส่วนต่อไปครับพี่อีกหนึ่งท่านที่ปิดมาแกปิดห้าลุ้นนะครับได้นะว่าไปสองเงินไปหนึ่งอัปปาก้าไปหนึ่งเดี๋ยวมาดูของพี่แกหน่อยคนนี้ก็เป็นดวงดีอีกหนึ่งคนนะครับอันนี้เป็นเนื้อ นวโลหะครับ นวโลหะต่อเก้ารอบนะครับนี่ครับ เหรียญนวะต่อโคดทองด้านล่างครับต่อเก้ารอบครับเนื้อนวะเหรียญนี้รายการที่สิบเอ็ดนะครับ นี่ครับรายการที่สิบเอ็ดนะครับ โอ้โหเกือบตองนะครับสี่ห้าห้าครับดูครับเนื้อนวะเหรียญนี้สี่ห้าห้าครับนี่ครับแล้วก็เนื้อนวะเหรียญต่อไปนะครับ ดูเนื้อต่อไปเหรียญอะไร อันนี้เป็นเนื้ออัปปาก้านะครับ เป็นเนื้ออัปปาก้าลงยาจีวรพื้นเหลืองขอบดำนี่ครับความสวยของเหรียญก็ดูครับใครที่ชอบบูชาได้นะครับรายการมีลุ้นเนื้อเยอะอันนี้เป็นเนื้อนวะอีกหนึ่งที่แกได้ไปครับ เนื้อวะครับลงยาจีวรนะครับขอบขาวครับนี่ครับแกได้เนื้อนวะไปสองเหรียญ นะครับส่วนของเนื้อเงินของแก เดี๋ยวมาดูกันเนื้อเงินของพี่แกนะครับ แกได้เนื้อเงินลงยาเต็มเช่นเดียวกันครับเนื้อเงินลงยาจีวรพื้นฟ้าขอบแดงนะครับนี่ครับ รุ่นนี้ก็ได้หมายเลขอะไรเนี่ย เดี๋ยวจะเลขสวยด้วยนะครับผมจำไม่ผิดนะครับ หมายเลขหนึ่งหกแปดนี่ครับ โอ้โหแกได้เลขหนึ่งหกแปดนะครับดูอีกซ้ำครับ นี่ครับแกได้เลขหนึ่งหกแปดเลยนะครับนี่ครับดวงดีครับวันนี้ครับ วันนี้เป็นวันหวยออกแกถูกหวยด้วยแกปิดพระกับผมห้าลุ้นได้เนื้อเงินหมายเลขหนึ่งหกแปดอีกต่างหากครับโอ้โหยินดีกับพี่แกจริงๆครับมาดูต่อไปครับ ดูต่อไปเหรียญอื่นๆนะครับเหรียญอื่นที่ผมอยากให้ดูก็จะมีของเนื้อของรบกวนพี่คนนี้แล้วกันครับอันนี้เป็นเนื้อสาม สาม เค ที่สวยนะครับ สาม เค เป็นหนึ่งเหรียญที่ที่ผมเปิดรุ่นและสวยครับงานแบ็คโลเนียมอะไรก็มีนี่ สาม เค เหรียญนี้ครับ สาม เค พื้นเงินขอบทองนี่สวยมากนะครับ นี่ครับ สาม เค พื้นเงินขอบทองอย่างสวยครับพี่ๆใครอยากบูชาก็เชิญได้เลยนะครับส่วนต่อไปอยู่อยู่ข้างหน้าทั้งหมดก็จะมีหลายๆรายการครับมีทั้งเนื้อทองทิพย์เนื้อชุบเงินชุบทองแล้วก็จะเป็นเนื้อ ปีกเครื่องบินถ้าปีกเครื่องบินทุกเหรียญจะเป็นลงยาเต็มเลยนะครับปีกเครื่องบินผมนี่มาโชว์ก็จะเป็นอยู่สามเหรียญนะอันนี้ปีกเครื่องบินลงยาเหลืองนะครับ ปีกเครื่องบินลงยาพื้นเหลืองนะครับแล้วก็มีปีกเครื่องบินลงยาพื้นเขียวนี่เป็นลายคล้ายลาย ลายเปลวไฟนะครับนี่ครับ มาครับแล้วก็จะมีนี่ครับ ปีกเครื่องบินหน้ากากทองทิพย์ครับลงยาแดงพื้นขอบแดงครับพื้นแดงขอบแดงนี่ครับเนื้อปีกเครื่องบินนะครับเราจะมีของเนื้อตัวเนื้อทองทิพย์ ตัวเนื้อทองทิพย์ก็จะเป็นตัวนี้ครับ เนื้อเออนี่เนื้อสัตตะนะครับเนื้อสัตตะ เนื้อสัตตะเป็น ลงยาพื้นเขียวขอบฟ้านะครับแล้วก็จะมีของตัวงาน สอง เค ครับ สอง เค พื้นทองนี่ครับ สอง เค พื้นทองนะครับแล้วก็มีของแบ็คโลเนียม แบ็คโลเนียมเอามาให้โชว์กันนี่นี่แบ็คโลเนียมนะครับ แบ็คโลเนียมนี่นะครับแล้วส่วนของตัวอื่นก็จะมีตัวนี้หน้ากากอัปปาก้านะครับ ต่อโคสาลาด้วยครับนี่ครับ ทองแดงลมดำหน้ากากอัปปาก้าลงยาจีวร เราจะมีของตัวถ้าเป็นซาตินซาตินถ้านอกจากเนื้ออัปปาก้าก็จะมีเนื้อเนี่ยครับเนื้อมหาชนวนซาตินเป็นซาตินทุกทุกเหรียญนะครับต่อโค้ดด้านหน้านะครับ นี่สามารถไปศึกษาดูได้นะครับส่วนงานตัวอื่นก็จะเป็นของงานชุบเงินกับชุบทองนี่เป็นชุบเงินลงยาดำนะครับชุบเงินลงยาดำ รายการที่หกสิบห้านี่ชุบทองลงยาแดงนี่นะครับ นะครับแล้วก็จะมีของเนื้อทองแดง ทองแดง มันปูนะครับอันนี้ลงยาหยินหยางนี่ทองแดงมันปูนะครับ ทองแดงมันปูนะครับ นี่ครับทองแดงมันปูเช่นเดียวกัน นี่ครับพี่ท่านใดที่ชอบก็หาบูชาได้ครับมันมีเหรียญและอีกหลายเหรียญที่สวยๆนะครับพอดีผมก็พี่ก็ปิดไว้แล้วไม่ได้ออกมาให้ดูนะครับ ก็จะมีงานชุบทองต่างๆก็สวยดีนะครับใครสนใจบูชาก็เช่าหาบูชาได้ตอนนี้ราคายังไม่แพงนะครับราคายังไม่แพงครับวันนี้ก็อย่าลืมฝากกด ติดตามนะครับ YouTube M Freestyle นะครับหรือใครสนใจบูชาวัตถุมงคลกับผมก็ไป เช่าบูชาได้ที่ Facebook เอ็ม สายบุญได้เลยนะครับวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆรวยๆครับสวัสดีครับ